さあ、えー、さっきのようにあの釣ったお魚をそこにつけて、
はい
でそのまま生きたままこの、えー、市場の方へ
อ่า
あのお魚を入れます。はい。
はい
でここで、えー、競りを
อ่า
するところですね。
これは Fisherman Market
あ、そうです。
ですね。
はい、市場です。はい。
โอเคเขาบอกว่าหลังจากที่เรานะคะไปลงเรือมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเขามาส่งที่ท่าปุ๊บเนี่ยมันจะมาถึงตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Fisherman Market ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นตลาดที่คนแถวเนี้ยเขามาประมูลปลากันอ่ะแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอุ้มก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าให้อิกิมาโซกะให้โอ้โห
行きましょう。
นี่ท่าทางเขากำลังประมูลกันอยู่เลยนะเนี่ย แต่ว่าสถานที่เนี่ยมันก็ดูแปลกตาจากที่เราเคยไปนะ จากที่อุ้มเคยไปดูตรงที่ประมูล หน้าตาเขาไม่เหมือนแล้วก็ปลาปกติเนี่ยก็จะเป็นปลาตัวใหญ่ๆ นอนตายหมดแล้ว แต่นี่เป็นปลาตัวเล็กๆ แล้วก็ยังว่ายอยู่เลยอะแต่อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราลงเรือไปอะชาวประมงเขาไม่ได้แบบว่าเป็นอวนใหญ่ ๆ แล้วก็ลากจับอย่างนั้น คือเขาใช้เหมือนเป็นแบบเบ็ดตก ทีละตัวทีละตัวแบบนั้นน่ะก็เลยได้ปลาชนิดปลาตัวเล็กๆมาอ่ะแต่ว่าวิธีการประมูลเนี่ยอาจจะแตกต่างหน่อยมั้งเพราะว่าอุ้มดูแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีการยกไม้ยกมือกันแบบที่เราเคยเห็น เดี๋ยวลองถามเขาก่อนดีกว่าว่า วิธีการประมูลของที่นี่เนี่ยเขาทำยังไงอ่า make the auction yeah
ちょうどあ そこで、あそこで、あの、お魚の値段を決めてます。
はいはい
はい。で、えーっと、これがお魚の名前、種類ですね。
อ่า はい
で、これが、えー、漁師さんのお名前。
อ่า はい
はい。で、この人が釣ってきたお魚がここに入れてて、
はい
これを、えーっと、値段決めしてて、
อ่า
で、一番、あの、落札って
อ่า
競り落とした人のお魚屋さんの名前がこれになってます。
はいอ่า
はい。
โอเควาการิมาชิตะ
はい。
เข้าใจแล้ว คือเขาก็จะมีระบบการประมูลของเขา เดี๋ยวนี่เพื่อนๆมาตรงนี้นิดนึง อุ้มแอบเห็น อันนี้แผงตรงนี้นะก็จะเป็นชื่อของชาวประมงอ่ะเขาจับปลามาได้ปุ๊บเขาจะเอามาตรงนี้ ตรงนี้นี่คือชื่อของคนจับ เขาก็จะใส่ไว้ในนี้ ชื่อของคนจับปลาที่อยู่ในบ่อนี้คือคนนี้ อันนี้คือชื่อปลา อันนี้คือชื่อปลานะ ชื่อปลานี้ คนจับคนนี้ อ่ะ พอเสร็จแล้ว อุ้มก็เดินมอง แล้วเขาก็จะมีใบเป็นเหมือนกับแท่งสีเขียวๆแบบนี้เนี่ย มองชอบ อันนี้ให้หมื่นเยน เขียน แล้วก็วางไว้ อ่ะ คนอื่นมาชอบเหมือนกันก็วางไว้ เสร็จแล้วปุ๊บเจ้าหน้าที่ของที่นี่เนี่ยเขาก็จะหยิบมาปุ๊บ อ๋อ คนนี้ให้เยอะกว่า ก็ใส่ชื่อลงไปเลย ว่าคนที่ประมูลได้คือคนนี้ อ่า คนนี้ได้ไปแล้ว จบกันนะหลักวิธีการประมูลก็จะเป็นประมาณนี้หนึ่งสองสามครบหนึ่งสองสามครบ จากที่เมื่อกี้ยืนมองเขาประมูลปลาเนี่ยนะ โอ้โห อุ้มว่ามันก็มีการโปร่งใสดีนะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเขียนราคามา แล้วพอเจ้าหน้าที่ของที่นี่เขาก็อ่านเลย บอนี่หมื่นเยนอ่ะเขาก็รู้แล้ว อ๋อ คนที่ประมูลได้เยอะก็ได้ราคาไปอ่าถ้าเกิดว่าบ่อไหนนะ เราดูง่ายๆเลย ถ้ามีป้ายครบสามป้าย ก็แสดงว่าบ่อนั้นโซเอานะจ๊ะ ดูมีป้ายคนประมูลได้ มีชื่อปลา แล้วก็มีป้ายคนตก อ่ะ ครบ อันนี้โซเอา อันนี้สามอันครบโซเอาแต่ว่าที่เขาบอกว่าปลาแถวๆเนี้ยมีทั้งปลาไทย ปลาซาบะ แล้วก็อาจิ อ่ะอาฮามาจิ
ハマチ。
อ่ะหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวอุ้มให้เขาลองชี้ให้ดูดีกว่าว่าอันที่ฮิตฮิตอยู่แถวแถวนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างซาบะว่า
あ、
โดเดสกะ
これ、これが、この島の住んでるのがサバですね。
อ๋อตัวลายลายนี้ซาบะ
はい。で、このちっちゃいのがアジ。
อ๋อตัวเล็กๆนี่อาจิ
うん。で、これが、ここら辺で取れるお魚で一番有名なタイ。
อ๋อ ไทยอ๋อนี่ไงปลาไทย
はい。うん。
อันนี้เอง
これはイカですね。
อีกะ
イカ。
อ่าทำไมอีกะไม่เป็นสีขาวอ่ะเอโตอีกะวะชิโร่ย
あ、えっと、これは新鮮なので、あのーこんな色してます。
อ๋อ
うん。あの、ちょっとでも、あの、死ぬと白くなっていくんですけど、生きてるとこんな茶色いんですね。
อืมปลาหมึกถ้ายังไม่ตายเนี่ยมันเป็นสีแบบนี้นะเพื่อนๆพันธุ์นี้แต่ถ้าเกิดว่าเขาตายแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีขาวโอ้ Today, thank you for the fishing activity and auction.
You're welcome. You're welcome. Yeah, let's have lunch.
อ๋อ
Yeah.
ตั้งแต่เช้าพาไปตกปลา พามาดูประมูลปลา ยังจะพาไปกินข้าวกลางวันอีก เอ้ามันธนาก็ไปสิคะ โอเค let's go
太陽食べましょう、太陽。
はいはい
さあ、ここで昼食用意してます。
はい、
はい、どうぞ。
ありがとうございます。
じゃあ楽しんでください。はい。
ตอนนี้อุ้มเข้ามาในร้านอาหารในโรงแรมฮิอินะโนยุ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือและที่ประมูลปลาเลยนะ ดูเหมือนทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะวางเส้นทางให้กับนักท่องเที่ยวไว้แล้วแหละ ตั้งแต่ตกปลาประมูลปลาจนถึงอาหารกลางวันเดินต่อเนื่องกันได้หมดเลย ส่วนร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารที่ทางเจ้าหน้าที่แนะนำว่าเชฟเก่งและทำอาหารอร่อย อ๋อ อย่างนี้ต้องลองสิครับ
บรรยากาศร้านนี่มันได้มากๆเลย นั่งแบบโต๊ะญี่ปุ่นเนาะข้างๆมีบ่อปลาด้วย วันนี้นะตั้งแต่เช้าลงเรือไปจับปลา จับปลาเสร็จตอนสายไปดูประมูลปลา ไปดูประมูลปลา โอ้โห มามื้อกลางวันนี่ก็ต้องขอชิมเมนูปลาหน่อย วันนี้จะเป็นวันปลาเดย์นะเพื่อนๆ ตอนแรกนะคิดว่าจะตกปลาไทยได้ ตกไม่ได้ ไม่เป็นไร กลางวันนี้เดี๋ยวสั่งเมนูปลาไทยมากินเลย อุ้มสั่งเมนูไทยดงบุริเซตโตะ ฮ่าเดี๋ยวรอดูเชฟเก่งต้องทำอร่อยแน่เชฟท่านนี้นะคะ ชื่อว่าเชฟฮิโรโตะนั่นเอง รายการที่ชื่อว่ารายการวาโชกุนะ เขาเป็นแชมป์นะ แล่จนไม่เหลือเนื้อ บางจนเห็นกระดูกข้างหลังเลยอะ